สวัสดีครับน้อนๆอ่ะเดี๋ยวจะมา first flight นะครับลำนี้เป็น Hummer EPP 3D นะครับ ก็เพิ่งประกอบเสร็จเดี๋ยววันนี้พี่ปูจะมาลอง first flight ดูบินครั้งแรกนะครับ คือการบินครั้งแรกว่าอาการจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้หางสั้นรอเลยครับ โอเค เช็คระบบก่อนนะครับ ก่อนขึ้นนะ โอเคครับ บินเดินทางก่อนนะครับ ไม่เน้นเล่นท่าครับ มือใหม่หัดขับ ตะต้นยอนกี่นาทีแล้วตากล้องดูเวลาที่จับนะ กี่นาทีครับ
4:25
โอ้ถือว่านานนะยังไม่ต้องซื้อแบตใหม่นะครับ เล่นก่อนนี้ไปก่อน โอเค แบตร้องแล้วนะครับ โอเค วันแรกนะครับเบาๆก่อนยังไม่เล่นท่าเท่าไหร่นะครับ ทดสอบตัวลำว่า บินได้ดีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ปู้จะมาลองเล่นท่าดูนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ